มันให้แล้วว่าจะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ
โอ้ ยคักหลายผู้เฒ่าคือถอดลูกไส้พี่น้อง
ได้ปลาแห้งตัวมาฝากแม่เรา
ดูนะคะ ตรงทางที่จะไป
<laughs> ปลาแห้งทางกาฬสินธุ์
โอเคนะคะ
กก
อ่ะ
โอ้ย
ตูมนะคะ
ห่อน
พี่น้องนั่งอยู่ข้างล่างอันห่อนบ่ค่ะห่อนคือผู้อยู่ทั้งเทิงบ่
ไม่รู้ว่ารถอะไรนะคะน่าจะเป็นรถทางหลวงหรือไม่นะคะ
อยู่นะ
จอดอยู่นะคะ
ผู้อยู่ทั้งใต้เมื่อยคือผู้อยู่ทั้งเทิงอยู่บ่พี่น้อง บ่เมื่อย <laughs> โอ้ตอบชัดเจนนะคะไม่เหนื่อยนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆ
ก็จะได้ลุ่งบ้านในฮอด8 นาทีบอกครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อฮักกันเนาะ
หักกันเนาะ
เพลงฮักกันเนาะนะครับ ครับผม
ค่ะ เอาอีกบ่ เอ้ยเอาอีกเอาอีกอันค่ายออกบ่ถึงจักเถื่อแม่
เออ เนาะผมมีผู้ใดฟังร้องฟังลำเป็นเจ้าคนในบ่ดีครับผม
เป็นอยู่
คันฟังเป็นบ่ต้องหยอดเทละ10เทละ20 บาทนี่อันนี้ทั้งนี้เป็นเวทีได้ไหมทั้งนี้ไหม
เอาพี่แอนจบจบเห็นบ่เนาะพ่อบ่เนาะบัดนี้
เออ เออ
โอ้ยไปหาลอยคือสิบ่ให้ดอกคือจกใส่กระเป๋าขึ้นแล้วเพิ่นจกออกมา
เพลงแรก
เพลงแรกเพลงรักข้ามภพค่ะ
รักข้ามภพ พระรถเมลีครับผม
จอดอยู่นานแล้วนะคะ
รักข้ามภพพระรถเมลีเพลงที่2ฮักกันเนาะนะครับเพลงที่3มาดี้พีทนะครับเพลงที่4ด้วยแรงศรัทธาปู่ปาริจิตนะครับ
เพลงที่ห้าเพลงอะไรคะ เอาให้ว่าเราใส่ลองในพี่น้องเนาะบัดนี้จะเพลงเนาะค่ะเนาะ เอาเพลง
เพลงลุงเนาะสิ่งเดียวที่ไอ้ขอครับ
เอาเราใส่ลอง
เซเศร้าเซเศร้าไหนบ่ครับติดเหลืองบ่ครับครับเซเศร้า ถามลุงมาสิ ลุงครับติดเหลืองบ่ สิ่งเดียวที่ไอ้ขอบ่ติดเนาะ บ่ติดประสันละวาครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ ลุงก็พร้อมแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวให้ลุงมาเปิดโปรซะก่อน นะครับเดี๋ยวหลังจากเปิดโปรแล้วเดี๋ยวเขาสิสนุกกันต่อนะครับเดี๋ยวสนุกกันต่อใส่กีตาร์สดเลยนะครับใส่กีตาร์สดเลยให้ลุงเฮาดุนใส่กีตาร์สดเลยมื้อนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับลุงพลของเรานะครับผม มา เปิดโปรเปิดการเปิดงาน กับพี่น้อง FC เฮานะครับผม
ตอนนี้ก็คือจอดนานแล้วนะคะรอจอดนานแล้ว
ครับ เห็นอะไรเพิ่มไหมครับ นะครับ
กำลังอาจจะมาทาบทามนะคะ
ดูที่อกครับดูที่อก
ที่จะทำไฟเนาะ
ดูที่อกนะครับ
แล้วจะเห็นอะไรคะ
ทำไฟถนนนะคะ บ้านกกอกนะคะ
พี่โอเห็นอะไรคะ
ลูกจิมเห็นอะไรลูกจิม นะครับ
เดี๋ยวไปดูลุงต่อ ไปเบิ้งลุงต่อ
โอเคลุงจัดไป เดี๋ยวต้องสวัสดีพร้อมกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านลุงพลสถานที่กกอกแต่พี่เป็นเจ้าภาพเหมือนเดิม ทุกคนเป็นแขกพี่เหมือนเดิม เดี๋ยวจะรวบให้มันสั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยนอกรอบเพราะว่าเข้าใจว่าทุกท่านน่าจะร้อน ทุกท่านน่าจะร้อนพอสมควร วันนี้เราจะไม่โปรดเรื่องขายก่อนเราพูดเรื่องของก่อน
ครับ
เดี๋ยวของเล็กๆ
ไหนใครเดาถูกบ้างว่าเครื่องอะไรครับที่ผมแฟนอยู่ ไม่ถูกครับ ไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศนะครับ
สนใจพี่ก่อนไหม
เดี๋ยวนกยูงไปซื้อกาแฟก่อน
ดีกว่าฟอกอากาศอีก
ฮะ
สนใจพี่ก่อนนะ
เดี๋ยวยายไปซื้อกาแฟ
คืออากาศเสียแล้วทำให้อากาศมันดีครับ เขาเรียกอะไรครับ
กาแฟ
เสียแล้วทำมาให้ดีเหมือนเดิม คือการ บำบัดอากาศ นะครับ เครื่องนี้เอ๊ะผมพูดได้ไหมเนี่ยพูดได้ใช่ไหมครับ
อย่าพึ่งลูกใจเย็น
<laughs> โอเค อุบไว้ก่อนนะครับ
ไว้ก่อนอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวก่อนเนื่องจากเทรนเรา ต้องเรียกว่าทีมเรานะคะทุกท่านเนี่ยเป็นเทรนสุขภาพ นะคะแล้วก็โรงงานเราเองอย่างที่บอกว่าโรงงานเราเองอะ เราเป็นเจ้าของโรงงานเอง มีคนชมเชยว่ารวยมากก็รวยตามนั้นนะคะ
สาธุสาธุ
<laughs> ก็บอกเป็นพันล้านเลย
ใครอยากรวยก็สาธุพร้อมกันแล้ว
ค่ะ ทีนี้ วันนี้เอากระชับสั้นๆเลย
รวยทุกท่านนะครับ
ถ้าฟ้าทลายโจรกับกระชายขาวแคปซูลนะคะไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องบอกว่ายี่ห้อไหน สรรพคุณเหมือนกันหมดถ้าเป็นสมุนไพร 100% ปกติฟ้าทลายโจรเนี่ยในบางรายที่ท่านไม่ชอบกินพาราเซตามอลหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ท่านเป็นหวัดเป็นไข้ท่านก็จะกินฟ้าทลายโจรถูกไหมคะพี่อนุวัฒน์ พี่อนุวัฒน์กินประจำบอกไม่ค่อยชอบกินยา
ครับ
เคมีแล้วก็ฟ้าทลายโจรและกระชายขาว นะคะสำหรับท่านที่ร่วมกิจกรรมวันนี้ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะเราส่งสุขภาพดีเดี๋ยวมาเซ็นชื่อรับกับน้องอ้อไป1คู่เลย นะคะ เป็นอาวุธนะคะเป็นอาวุธจริงๆโดยเฉพาะฟ้าทลายโจรเนี่ยเมื่อไม่นานเนี่ยมันมีเรื่องของราชกิจจานุเบกษามาชัดเจนแล้วนะคะว่าสามารถเป็นใช้ร่วมกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันได้
ครับ
พอมันขึ้นเป็นแพทย์แผนปัจจุบันจะมีคำแนะนำจากท่านหมอและด็อกเตอร์ทั้งหลายว่า คุณกีเขาบอกคุณรัชนีจริงๆถ้าไม่ติดโควิดไม่ต้องกินก็ได้นะกระชายขาวกับฟ้าทลายโจรเนี่ย
ครับ
พี่ก็แซวท่านว่ามันจะปล่อยให้ติดทำไมคะอาจารย์แล้วก็กินก่อนไว้ไม่ได้เหรอในเมื่อกินแล้วมันไม่มีผลข้างเคียงบางคนบอกว่ากินแล้วถ้าไม่ป่วยไม่อะไรกินแล้วตับจะแข็งไอไตจะวายไหมบอก
ครับ
ถ้าจริงๆมีผลจริงๆอ่ะ ฟ้าทลายโจรหรือกระชายขาวถ้ามีผลต่อการเสียต่อร่างกายเนี่ยคุณต้องกินต่อเนื่องกันวันละประมาณ100 เมตรอ่ะ100แคปซูล1 เดือนคุณอันตรายแน่ใครกล้ากิน นะคะไม่ต้องค่ะไม่ต้องขนาดนั้นมีวิธีกินข้างๆนะคะวิธีกินง่ายๆถ้าเราไม่ป่วยเนี่ยเรากินสลับกันได้เลย เป็น ฟ้าทลายโจรวันหนึ่งกระชายขาววันหนึ่ง2 เม็ดก่อนนอนก็ได้สบายค่ะนะคะในนี้มีบอกเดี๋ยวน้องๆ
ครับ
จิมมี่ไหม
นะ
จิมมี่เป็นน้องเราไหม
ไม่ ถือว่าแกไม่มองนะครับ
น้องๆจะไม่มองไง
แกไม่มองเลยบอกน้องๆก็นั่งก้มหน้าเล่น
น้องๆเนี่ยนั่งก้มหน้าลุงน้องนะคะ
นะ ครับก็ดีใจนะครับดีใจกับสมุนไพรไทยที่ดังไปทั่วโลกเลยนะครับ
เดี๋ยวมี ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับ กระชายขาวกับ ฟ้าทะลายโจรนะครับ
ค่ะ จงภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะคะ อย่าทิ้งรากเหง้าอย่าทิ้งสมุนไพรอย่าทิ้งของดีในเมืองไทยมีเยอะ พี่คิดว่าคนไทยจะสู้ต่างๆได้ในโลกเนี่ยพี่ว่าอยู่ที่ความคลาสสิกของเรา ต้องทำอะไรที่มันคลาสสิกทำอะไรที่มันเป็นตัวตนของเรานะคะ เดี๋ยวก็ มาลงทะเบียนรับกับพี่อ้อนะคะ กับหมอลำคู่ขวัญนะคะมีให้ทุกท่านนะคะเพราะว่าตั้งใจเอามาให้เพื่อสุขภาพดีกันจริงๆนะคะ
ครับ อ่ะปรบมือให้มาดี้พีชนะครับ
ทานได้นะคะขอบคุณค่ะนะคะ
นะครับ รับทุกคนเนาะนะครับ
รักทุกคนนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะได้นะครับ ฟ้าทะลายโจรกับ กระชายขาวนะครับคนละหนึ่งกระปุกนะครับ
เรารวบรัดตัดตอนมาก
เดี๋ยวเข้ามาเซ็นรับนะครับทีละช่องเนาะ
เอากระเป๋ามา
นะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับ เด็กๆมาก่อนก็ได้ครับเด็ก
กระเป๋าแถมอยู่ไหน เดี๋ยวเสร็จก่อนค่อยมารับทีเดียวค่ะจะได้ไม่ร้อนแดดเอาลุง
ๆอ้าวงานได้นะได้ครับ ครับ
ช่วยกันทำมาหากินค่ะลุง
ครับ ครับลืมหมดหรือยังครับสำหรับโปรมาดี้พีชเราไม่ได้จัดอย่างนี้นานแล้วเนาะ นะครับจำได้ไหมครับกี่วันที่เราไม่ได้จัด
อยู่ไหนอยู่ในรถ
น่าจะเดือนหนึ่งเนาะ
เปลี่ยนใหม่มีเปลี่ยนใหม่บ้างค่ะลุงเอาไปแจก
นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโปรนะครับโปรมาดี้พีชนะครับเป็นโปรใหม่นะครับ นะ โปรแรกนะครับโปรที่1นะครับสั่งชามาดี้พีชนะครับ1กล่องสเปรย์1ชิ้นนะครับ